โรงเรียนบ้านผือ ตั้งอยู่ที่ 67 หมู่ 1 ตำบลผือใหญ่ อำเภอโพธิ์ศรีสุวรรณ จังหวัดศรีสะเกษ มีนักเรียนทั้งหมด 219 คน และบุคลากรในโรงเรียนทั้งหมด 20 คน โรงเรียนบ้านผือ มุ่งพัฒนาผู้เรียนทุกคนให้มีความรู้และทักษะพื้นฐาน โดยมุ่งเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ บนพื้นฐานความเชื่อที่ว่า ผู้เรียนทุกคนสามารถเรียนรู้ และพัฒนาตนเองตามศักยภาพ และยังตระหนักเรื่องทักษะอาชีพ ที่สำคัญและจำเป็นอย่างยิ่งในศตวรรษที่ 21 โดยเน้นที่ทักษะในการให้นักเรียน สามารถวิเคราะห์ตนเอง เลือกอาชีพที่เหมาะสมตามศักยภาพของนักเรียน โรงเรียนบ้านผือได้จัดกิจกรรมส่งเสริมทักษะอาชีพต่างๆ จนนำไปสู่ความสำเร็จและกลายเป็น Best Practice เรื่องพัฒนาทักษะชีวิต ส่งเสริมทักษะอาชีพของนักเรียนโรงเรียนบ้านผือ โรงเรียนได้นำเอากระบวนการ PDCA มาใช้เป็นกลไกสำคัญในการพัฒนาระบบงาน และเป็นตัวขับเคลื่อนการดำเนินงานของบุคลากรในฝ่ายงานต่างๆ ทำให้การบริหารจัดการมีประสิทธิภาพ โดยทุกฝ่ายต้องมีส่วนร่วมในการวางแผน ปฏิบัติ ตรวจสอบ ประเมินผล แก้ไขปรับปรุง เพื่อการพัฒนาให้การบริหารจัดการศึกษาของโรงเรียน มีคุณภาพได้ตามเกณฑ์มาตรฐาน และนอกจากนี้ยังนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาบูรณาการ เพื่อให้นักเรียนมีความรู้ ความเข้าใจ มีทักษะการทำงาน และเป็นแนวทางเลือกอาชีพตามความสนใจ สามารถพึ่งตนเอง และตัดสินใจด้วยตนเอง ได้อย่างมีคุณธรรมจริยธรรม โรงเรียนบ้านผือ จัดกิจกรรมตามโครงการพัฒนาทักษะชีวิต ส่งเสริมทักษะอาชีพ ให้เหมาะสมต่อความสนใจ และความถนัดของนักเรียนดังนี้ 1. กิจกรรมทำขนมปังแซนด์วิชไส้กรอก สลัดผัก 2. กิจกรรมสกรีนเสื้อ 3. กิจกรรมเลี้ยงไก่ไข่เพื่ออาหารกลางวัน 4. กิจกรรมผักปลอดสารพิษเพื่ออาหารกลางวัน 5. กิจกรรมตัดแต่งทรงผมชาย ผลจากการจัดกิจกรรมพัฒนาทักษะชีวิต ส่งเสริมทักษะอาชีพของนักเรียนโรงเรียนบ้านผืออย่างต่อเนื่อง ตลอดหลายปีการศึกษาที่ผ่านมา ทำให้โรงเรียนบ้านผือได้รับรางวัล และเป็นตัวแทนแข่งขันทักษะวิชาการ ในกลุ่มสาระการงานอาชีพ ทั้งในระดับเขต ระดับภาค และระดับชาติ